ครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่สวน แคนตาลูป นะครับสวนแคนตาลูปพ่อใหญ่สุตตา บุดาแพทย์นะครับ ซึ่งเพิ่นปลูก <coughs> ตอน ลงเมล็ดนะครับผมก็ได้มาซอยเพิ่นลงอยู่ที่ผมออกคลิปก่อนนะครับเนาะ นะครับออกคลิปก่อนได้ลงเมล็ดซอยเพิ่นอยู่ นะครับมาปลูกน้ำเพิ่นนะครับ เมื่อลงเมล็ดก็วันที่สิบกันยานะครับมาปลูกวันที่ยี่สิบสองกันยา นะครับ ตอนนี้วันที่สิบสี่ตุลานะครับเบิง เขียวขจีงามบ่พี่น้อง นะครับ กำลังออกดอกพี่น้อง นะครับกำลังออกดอกเดียวไปเบิงไกลๆครับ ครับมาเบิงไกลๆพี่น้อง กำลังเขียวขจีสวยงามนะครับ เนื้อที่เพิ่นก็ประมาณสองไร่ประมาณสองไร่พี่น้อง นะครับ กำลังออกดอก อ่าเริ่มสี เป็นลูกเป็นหน่วยเป็นรูปแล้วครับ บาง <coughs> บางเหงาบางเครือ นะครับก็เริ่ม ติดลูกแล้วครับพี่น้องนะครับเริ่มติดลูกแล้ว สวยงามครับพี่น้อง เพิ่นใส่ระบบน้ำหยดนะครับแคนตาลูป นะครับ เดี๋ยวที่ส่วนพี่น้องไปเบิงที่ออกกำลังออกฝัก นี่เป้าหมายของเพิ่นก็คือ อีกสี่สิบห้าวันครับพี่น้อง อีกสี่สิบห้าวัน นะครับอีกสี่สิบห้าวันเก็บขายนะครับ เก็บขาย งามครับพี่น้อง ผลผลิต ครับนำมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับ ที่การปลูกแคนตาลูปสวนแคนตาลูปเพิ่นนะครับ กำลังจอครับพี่น้อง ครับ กำลังเริ่มครับ ไปเรื่อยๆครับ กับแปลงบักใหญ่นะครับโดยประมาณก็ประมาณน่าจะอยู่ใน สองไร่นะครับ ถามเจ้าของเพิ่น นะครับอีกสี่สิบห้าวันจะเก็บ รวมแล้วก็ เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ลงเมล็ดนะครับจนหอดมือเก็บ รวมแล้วเจ็ดสิบห้าวันครับพี่น้อง เจ็ดสิบห้าวัน นะครับ ช่วงนี้กำลังช่วง ต้องการปุ๋ยต้องการน้ำ ครับพี่น้อง ต้องการปุ๋ยต้องการน้ำ อย่างหลายพอสมควร ครับเพิ่นใส่ระบบน้ำหยดแล้วก็ใส่ น้ำ จากแผงโซลาร์เซลล์ครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ ครับดอกกำลังงามกำลังแท่ง อันนี้กำลังแท่งหมากนำนะครับ กำลังแท่งหมาก ดอกหลายครับพี่น้องผลผลิตคือสิได้ เป็นแสนอยู่ปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน ครับเป็นแปลงหมดง่าย ครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับก็ ขอฝาก พี่ฝากน้อง ติดตาม นะครับ หากว่ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยครับพี่น้อง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามตอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ นะครับ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณคำแนะนำ ทุกท่านทุกคนนะครับ กำลังจอครับพี่น้องกำลังจอ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ